มีอะไรไหมวันนี้มีความในใจอะไรจะพูดอีก มีไหมมีอะไรที่แบบว่าจะต้องว้าวอีกไหมอาจจะได้เตรียมรับมือภาพหัวข่าว อ่ะ
พูดมาเลย
เธอเกิดเกิดมาก่อน
เริ่ม
คะเอาเรื่องอะไรอ่ะ
ขออนุญาตอัปเดตแล้วกัน
ไม่งั้นเอาเรื่องล่าสุดที่เธอไลฟ์กับแอนนาแล้วกัน
เออเออเออ
อ๋อ
ที่มันมีเรื่องประเด็นอ่ะ
คือจริงๆอะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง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 รอรออีจันรออีจันแป๊บนึง
เอาอย่าง พูดแล้วนะ
เออเริ่มอยากพูดแล้วนะ
ขึ้นแล้วไงไปมิ้วไง
<laughs> พูดแล้วนะ เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง
หลัง
<laughs>
หลังไมค์หรือว่ายังไง หลังไมค์หรือว่าในไมค์ได้เลย
ว่าต้องในใหม่แล้วล่ะ
ในไมค์แล้วแหละ
เรื่องเล่าจากอมีนาป้าห
อะไรแม่อ่ะพร้อมสามสองหนึ่งอ่ะล่าสุดเลยประเด็นที่ไลฟ์กับแอนนาแล้วมีประเด็นคนพูดถึงกัน
คือจริงๆอะค่ะ อันนี้โมต้องขอชี้แจงก่อนว่าวันนั้นเป็นวันที่มีการตกลงกับแม่แอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลไว้ว่าเราจะไลฟ์สดขายของกัน แล้วก็ให้อมีนาไปช่วยซึ่งปกติอะโมก็ไปบ้านแม่นะค่อนข้างบ่อยอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าด้วยเรื่องขายของ
อืม
ทำอะไรต่างๆ เราก็จะไปรวมตัวกันที่นั่น รถของพี่โมรถกู้ภัยอะไรก็ไปรวมตัวอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยวันนั้น เอ่อพอดีว่า แม่นะเขาอยากจะไลฟ์พูดคุยต่อ
อืม
เราเราก็ไม่ได้ติดอะไรก็ก็นั่งพูดคุย ประเด็นเนี่ยโมเชื่อว่ามันมันอยู่ที่ ที่ภาพภาพร่างของของพี่อะเนาะ
อืม
อืม
อันนี้โมบอกก่อนว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงแล้วนะ ตั้งแต่คราวที่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าโมรู้สึกว่าพอเราพูดก็บอกว่าเราหิวแสง
อืม
พอเราไม่พูดก็บอกว่าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเอาใจใครตรงไหนได้บ้าง
อืม
ที่มันจะอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด ทีนี้เนี่ย ถ้าจะให้โมออกมาพูดทั้งหมดอะ อันนี้คิดแบบในขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ถ้าโมออกมาพูดทั้งหมด แน่นอนแหละ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะต้องรู้ว่าเราทำอะไรบ้าง การเตรียมตัวก็จะต้องเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็แพ้ไปเลยโดยที่เราทำด้วยเราเหนื่อยด้วย เราพยายามด้วย แล้ว ออกมาพูดทั้งหมดด้วย ก็ถือว่า บอกข้อมูลเขา
อืม
ไปในทางอ้อมจริงไหมคะ ส่วนเรื่องเอ่อ ที่บอกว่าโมกับฮิปโปทำไมถึงพูดว่าในคุยแซบโชว์ที่บอกว่า บอกว่าจำหน้าพี่ไม่ได้แต่งหน้าพี่ไม่ได้ ใช่ค่ะ อันนี้โมก็ไม่ได้โกหก เพราะวันแรกที่เจอเจอพี่ เราก็มีการไปที่โรงพยาบาลตำรวจไปที่นิติเวชไปรอที่จะเจอ ขออนุญาตคุณแม่ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ เราขอเข้าไปเจอ ไอตอนที่เราไปเจอเราก็บอกเหมือนในรายการคุยแซบโชว์เพราะเราเห็นอย่างนั้นจริงๆ และเรายังไม่ได้รู้รายละเอียดมากไปกว่านี้ วันหนึ่งเราได้คุยกับทางผู้ใหญ่ ซึ่งโมโมขอโทษจริงๆที่โมไม่สามารถบอกได้ว่าโมคุยกับใคร ทางผู้ใหญ่ที่ ที่สามารถเชื่อถือได้และมีหลักฐานข้อเท็จข้อเท็จจริงมากพอที่เราจะอ่าโอเคเราเชื่อ ก็ได้มีการเปิดรูปให้ดูในการ ในการเอ่อตั้งแต่เจอครั้งแรก
อืม
โมไม่ได้บอกว่า ภาพครั้งแรก เอ่อ พี่แบบ โมจะบอกว่าภาพที่เจอไม่ใช่ว่าไม่บวมไม่อืดไม่อะไร แต่อันนั้นอ่ะให้แม่แอนนาเขาอันนี้เองเนอะแต่โมโมบอกเลยว่าทุกคนก็มองว่าเขาก็หลับขึ้นมาแต่ ทาง ทางคุณหมอที่จะมาชันสูตรในเบื้องต้นเขาก็ต้องเบิ่งตาดูว่ามีรอยแตกของเส้นเลือดในตาไหมหรือว่า ดูในกระพุ้งแก้มว่ามีรอยช้ำจากการชกต่อยไหมอะไรไหมเขาต้องตรวจภายในช่องปากซึ่ง คนที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะ เขาไม่สามารถอ้าแล้วกลับมาเหมือนเดิมได้
อืม
ลืมลืมตาแล้วกลับมาหลับได้
อืม
อันนี้โมพูดถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ภาพ ที่ทุกคนเห็นก็เลยเป็นแบบนั้นแต่ภาพแรกๆจริงๆที่อยู่ในมือผู้ใหญ่จริงๆก่อนหน้านี้ที่ทุกคนจะเห็นจริงๆมันเป็นอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อืม
โมไม่อยากให้ทุกคนคิดมากว่าเรามานั่งโกหกเรามานั่งบิดเบือนคำพูดมันมันไม่ใช่ ที่หนูยอมพูดเพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูทำของหนูมาตั้งนานโดยที่หนูไม่บอกใคร
อืม
เออแต่พอวันนี้พอเราพยายามอธิบายถึงถึงหลักฐานที่เราเห็น
อืม
ท้อนะ
อืมโมอย่างทุกวันนี้เอง คดีตำรวจก็แถลงไปแล้ว วันเนี้ยโมยังติดใจในประเด็นอะไรอยู่คะที่โมบอกว่าโมยังอยากสู้ต่อ ยังไม่อยากให้มันจบ
โมบอกแล้วว่าทุกอย่างอะไปเจอที่ชั้นอัยการเพราะสิ่งที่โมทำอะ โมไม่ขอเกี่ยวพันอะไรกับตำรวจเลย
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจโมเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาสรุปมาไม่ว่าจะหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้จบ ก็แค่นั้น อันนี้คือทางกฎหมาย ซึ่ง โมไม่อยากให้ใครคิดเกินจริงหรือใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ พอรอบพอพอรอบสองนั่นก็คืออยู่ฝั่งอัยการเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่อัยการทำก็คือถูกแล้ว เรียกหลักฐานเพิ่มเอกสารทั้งหมด ถูกแล้วค่ะ
ครับพี่โมอย่างวันเนี้ยมันมีประเด็นที่เกี่ยวกับยาเสียสาวในคนบนเรือคือตรวจพบเจอสารเนี่ยฮะพี่โมมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไง
อืม
โมสืบเรื่องนี้มาตลอด โมดูเรื่องนี้มาตลอดโมจะบอกว่าโมทำเงียบๆของโมโดยที่โมแบบไม่ได้หยุดพักเลยอ่ะ
อืม
ใครใครคนที่รู้จะมีแค่ รู้มากสุดคือฮิปโปเพราะโมมีอะไรโมโทรหาฮิปโปตลอด เฮ้ยเจออันนี้ เอ้ยรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรมันมีอีกหลายอย่างที่ก็ไม่ได้เป็นข่าว อืมเพราะว่า โมเชื่อว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันหนึ่งทุกคนก็ก็น่าจะรู้เองว่า ว่าเป็นยังไง ทุกวันนี้ที่เป็นข่าวอยู่อ่ะ หนูก็ยอมรับว่าหนูทราบเรื่องก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
แต่หนูแค่ไม่พูด
อืม
ที่ไม่พูดไม่ได้อยากว่าไม่ช่วย แต่เราพยายามจะทำให้ชนะให้ได้ไงยิ่งออกมาพูดมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีแผลมากเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้น หนูว่าหนู หนูก็ไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วหนูเข้าใจคนในโซเชียลดี
อืม
ทุกวันนี้หนูยอมโดนด่ายอมโดนว่าแต่ว่า หนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูจะหยุดหรือว่าอะไรหนูทำของหนูเงียบๆได้เพียงแค่ว่า คนในโซเชียลอย่าอย่ามาบังคับให้หนูพูดอะไรเยอะกว่านี้เพราะว่ามันมีผลจริงๆแล้วหนูเกรงใจ
อืม
ผู้ใหญ่เขามากในในการพูดต่างๆเพราะทุกอย่างมันต้องไปอยู่ในชั้นอัยการจริงๆค่ะพี่
อืม อืม โมอย่างความมั่นใจในวันนี้ที่โมจะสู้สู้เพื่อพี่ที่เราบอกเนี่ย เรามันยังมีความมั่นใจขนาดไหนในหลักฐานที่เราบอกว่ามันจะสามารถ รัดกุมหรือว่าแบบเป็นหลักฐานที่แบบประจักษ์ต่อสายตาทุกคนว่าอันเนี้ยแหละฉันเอาผิดได้อะไรเงี้ย ความมั่นใจของเราอะ
ตอนนี้นะคะสิ่งสิ่งที่โมทำอยู่โมโมรออะไรบางอย่างกำลังเดินทางมาอยู่นิดนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวโมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวโมจะทำอะไรบางอย่างเพิ่มแล้วก็ ทีนี้เนี่ยโมจะส่งให้ทางผู้ใหญ่หมดละ มันเหลืออีกแค่อย่างสุดท้ายที่ที่เราจะทำ ที่เหลือเรารู้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น สารเสพติดก็ดี อะไรที่เขาอยู่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อันนั้นก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการเพราะหนูก็ยอมรับว่าหนูเข้าไปยุ่งไม่ได้
อืม
หนูก็ยังพูดกันอยู่ว่าหนูก็ไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งในหน้าที่ของใครจนถึงทุกวันนี้หนูทำหนูก็ทำของหนูเงียบๆหนูทำหนูก็เอาส่งขึ้นให้ผู้ใหญ่หลังจากนั้นผู้ใหญ่ไปทำกันเองโดยที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว
อืม
และหนูก็ไม่เคยไปเบียดเบียนคนอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่เคยไปนั่งด่าเขา ไม่เคยไปนั่งว่าเขาว่าเขาผิดถ้าเขาจะผิดให้เขาผิดด้วยหลักฐาน และทุกๆอย่างที่มันมัดตัวเขาเอง
อืม
โมถึงพูดเสมอว่าเชื่อมั่นในกฎของความยุติธรรมและกฎแห่งกรรมให้มันบวกกันแล้วก็ลงโทษพวกเขาเองดีกว่าเราไม่ต้องไปนั่งด่านั่งว่าเขาให้มันให้มันแบบ ให้มันไม่ได้อะไรขึ้นมาค่ะ ว่าไปด่าไปเขาก็ไม่รู้สึกอะไร
อันนี้ก็อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราไม่พูดตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะโมโมจะพูดแค่ว่าใจเย็นๆนะไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรแต่ว่า เราพูดมากเท่าไหร่มีดจะกลับมาแทงเรามากขึ้นเป็นสองเท่า
อืม
ตรงไหนที่มันทำให้รู้สึกว่าเวลาเราพูดเยอะเราถึงต้องโดนผลลัพธ์กลับมาเป็นด้านลบ
มันจะเหมือนเราทำการบ้าน สมมุติ พี่กับหนูทะเลาะกัน พี่ออกมาพูดแถลงแถลงแถลง หนูทำการบ้านได้แล้วนะว่าหนูจะพูดอะไรต่อบ้าง
อืม
หรือหนูจะไปพูดอะไรต่อหน้าอัยการได้บ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นหนูถึงไม่ออกมาพูดเหมือนคนอื่นๆเขา
อืม
และหนูก็ไม่ได้บอกว่าคนอื่นๆเขาพูดผิดหรือพูดถูก
อืม
แต่ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนไป ทุกคนก็มีหลักฐานในมือ ทุกคนก็มีข้อเท็จจริงที่สามารถออกมาชี้แจงได้ แต่ถ้าเป็นฝั่งหนู หนูรู้สึกว่ายิ่งออกมาพูดมันยิ่งฆ่าตัวตาย
อืม
ไม่รู้จะพูดทำไม
อืม
เราไปพูดในสิ่งในชั้นที่เราควรจะพูดดีกว่า
อืม
ในคนบุคคลที่ที่เราควรจะจะบอกทุกอย่างได้
โมแล้วอย่างนะวันเนี้ยทุกวันทุกวันนี้เองอย่างตัวของเราออกมาสู้เพื่อพี่แต่ว่ากรรมสิทธิ์ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณแม่แล้วคุณแม่เขาพอแล้วเขาแบบเอาตามตำรวจแล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าหลักฐานเรามาแล้วสุดท้ายเราคิดว่ามันจะสามารถช่วยพี่เราได้จริงเหรอลูก
ณตอนนี้โมยังโดนข่ม
ช่วยได้ช่วยไม่ได้ อันนี้อยู่ที่อัยการแล้วค่ะ หนูถือว่าหนูทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม
หนูเต็มที่แล้วจริงๆพี่เต็มที่แล้ว
มีโอกาสได้คุยกับแม่ไหมได้คุยกับแม่บ้างหรือเปล่าว่าแบบว่าตอนนี้หนูทำอะไรบ้างอะไร
คนคุยกับแม่คือแม่แอนนาค่ะ
อืม
ค่ะ
ณตอนนี้โมยังโดนข่มขู่เกี่ยวกับเรื่องที่เข้าไปยุ่งใน
พี่โมบอกเลยว่าโมไม่เคยโดนขู่ โมไม่เคยโดนยัดเงิน โมไม่เคยโดนอำนาจมืด
อืม
มันมีหลายๆกระแสข่าวว่าเราโดนโทรขู่แบบว่าโทรแบบไม่ให้ยุ่งตัวเราไม่โดนใช่ไหมครับแล้วกลุ่มเพื่อนเราเหรอครับอย่างพี่แอนนาที่โทร
แล้วโมไม่กลัวด้วย ไม่มีค่ะโม ไม่เคยมี เพราะอย่างที่บอกอะโมไม่เคย โมไม่เคยไปก้าวล่วงใครเขาอะเขาจะมาขู่โมก็ใช่เรื่อง เราทำของเราเราไม่ได้ไปแบบอะไรใคร
อืม
อืม
อย่างหลังจากวันเนี้ยโมเอาจริงอย่างฝั่งของเราเองทั้งโมทั้งแอนนาทั้งฮิปโปอะไรเงี้ยแต่เงียบไปเลยไหมคะแล้วค่อยรอแบบเปิดทีเดียวไหมหรือว่าเราอยากจะแบบพูดเรื่อยๆอืม
หรือว่ารอเรื่องถึง เรื่องเข้าชั้นอัยการก่อนเราถึงจะเริ่มพูดหรือว่า
อืม
หนูว่า หนูว่าพอหนูส่งหลักฐานทุกอย่างเสร็จอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย เพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดสิ่งที่หนูทำมาทั้งหมด
อืม
แล้วหนูมา แล้วหนูมาพูดก่อนอะเท่ากับศูนย์เลยนะ สิ่งที่หนูแบบพยายามมาทั้งหมด
อืม
เพื่อเพื่อพี่หนูคนหนึ่งอะ
อืม
ไอ้ที่หนูเงียบเนี่ย หนูพยายามที่จะทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ concentrate อยู่กับตรงนี้ หนูไม่เคยเสพข่าว หนูไม่เคยรู้อะไรเลยว่าใครออกมาพูดอะไรบ้าง
อืม
หนูแค่คิดว่านี่สิ่งที่เราทำผู้ใหญ่บอกมาแบบนี้ เราได้รับคำปรึกษาที่ดี เราก็ทำตามที่เขาบอก และเอกสารข้อเท็จจริงทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
เพราะในส่วนหนึ่งคือโมก็ใช้เงินตัวเองในการดำเนินการทุกอย่าง
ใช่ หนูไม่เคยขอเงินใครหรือไม่เคยขอทุน ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร
อืม
วันที่ยี่สิบสี่นี้วันฌาปนกิจ
ค่ะ
แต่ว่าคดียังตีกลับไปอยู่เลยคิดว่าอยากจะถ้าเป็นไปได้อยากให้เลื่อนไปก่อนไหมคะ
เตรียมตัวไปถึง
ไม่ค่ะ คือ
มันมีแบบว่า คู่กรณีเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยครับ แล้วเขาติดต่อมาหาโมนี่ โมยินดีจะคุยกับเขาไหมครับ
ติดต่อมาตั้งนานแล้ว
โทรมาก็คุยค่ะ แต่ว่าเอ่อในเรื่องของงานวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ก็ หนูว่าเรามาร่วมกันส่งพี่ ไป ในที่ที่ไปอยู่ข้างบนบนฟ้าของเขาดีกว่าค่ะ ต่อให้จะอาญาศพไว้โมว่ามันมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะหนึ่ง การเวลาผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ
อืม
โมว่าจะพิสูจน์รอบสามมันก็ค่อนข้างยาก สองรอบที่ผ่านมา ไม่ว่าจะจะจ้างจากทางทีมแพทย์ก็ดี เอกสารยืนยันก็ดีโมว่าน่าจะเพียงพอแล้วในในความรู้สึกของหนูและ และจากการสอบถามผู้ใหญ่มานะคะ แต่ว่า ก็ นั่นแหละค่ะ หนูว่าไปส่งพี่ดีกว่า
เราเราเราจัดการอะไรยังไงกันบ้างครับมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างครับ
งานนี้หนูไปส่งพี่อย่างเดียวค่ะ หนูไม่ได้จัดการอะไรใดๆทั้งสิ้น
คุณแม่เป็นคนจัดการหมด
ก็จะเป็นทาง ทางคริสตจักร
อืม
แล้วก็ทางแม่เอสุภชัยค่ะเป็นคนจัดการทั้งหมดในงานของวันนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแม่ออส
อืม
แบบนี้ค่ะ เป็นคนจัดการให้พี่ค่ะ หนูก็เป็นผู้ห้อยตามแม่ๆไปค่ะวันนั้น เพราะว่าก็อยากจะไปส่ง
อืม
ส่งพี่จริงๆค่ะ
ในส่วนตัวของโมเองตัวเราที่โดนกระแสมาทั้งหมดอะไรเงี้ยตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นจนถึงวันเนี้ยตัวเราต้องพูดตามตรงว่าตัวโมเองก็คือได้รับผลกระทบเต็มๆแล้วแหละเพราะเราเป็นคนเปิดหน้าออกมา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้มาก็คือเราก็คือออกงานออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็โดนด่าอีก ในความรู้สึกเราเรารู้สึกไงที่แบบว่าวันเนี้ยคนมองว่าเหมือนเราต้องการที่จะมาแทนที่เขา
พี่รู้ไหมว่าหนูไม่ไปงานเยอะมากเลยอะเพราะว่า
อืม
หนูท้อแล้วหนูรู้สึกว่า ฉันต้องทำยังไงหรอ <laughs> อย่างเงี้ยแต่แต่หนูรู้สึกว่า ในเรื่องของพี่หนูก็เต็มที่เท่าที่ความสามารถหนูจะมีทั้งหมดทั้งชีวิตหนูแล้ว
อืม อืม
ข้อสองคือ หนูเคยบอกแล้วว่าหนูไม่เคยต้องการ แสงยอด follow
อืม
หรืออะไรต่างๆ คนที่ติดตามหนูขอบคุณมากๆ คนที่ ไม่อยากจะติดตามแล้วหนูเข้าใจ
อืม
ไม่เป็นไรเลย หนูเข้าใจทุกคนดี เข้าใจในเหตุผลของแต่ละคน หนูเข้าใจว่าพอพูดแล้วทุกคนรู้สึกว่ามันไม่อิ่มอ่ะ
อืม
มันไม่พอใจอยากจะได้มากกว่านี้แล้วโกรธหนู หนูก็เข้าใจไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเข้าใจในเหตุผลของเรา ก็ ใจเย็นๆนิดนึง ขอขอให้รอก่อน เรื่องนี้หนูว่ามัน ให้เวลา กันหน่อย
อืม
<laughs> นิดนึง เพราะหนูก็เต็มที่แล้วจริงๆ
เสียใจไหมที่ว่ายังคนว่าเราว่าแบบว่าเหมือนเราอยากจะมาแทนแทนที่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีแบบนี้ด้วยเหรอ หนูไม่เคยรู้ <laughs> เอ่อ มันไม่มีใครแทนที่ใครได้นะพี่ พี่โมก็ยังเป็นพี่โม หนูก็ยังเป็นหนู อะไรที่หนูทำแทนพี่ได้และหนูพอจะทำได้ อาทิเช่น เอ็ม วี ที่หนูเล่นไป
อืม
หนูเล่นได้แล้วหนูไม่เรียกค่าตัวด้วย ข้อสอง รายการคิมกินรอบวง ไปร้องเพลงแทนพี่ หนูก็ไม่เคยคุยเรื่องเงิน ละคร มีข่าวมาว่าอยากให้หนูไปเล่นแทนพี่ หนูก็ไม่เล่น เพราะหนูรู้สึกว่า ณ ตรงนั้นยกหน้าที่ให้คนอื่นดีกว่า เราทำหน้าที่แทนเขาไม่ได้ทั้งหมด แล้วมัน แล้วมัน มันไม่มีการแทนที่กันได้อยู่แล้วอะค่ะ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณ
พี่โมครับสุดสุดท้ายแล้ว
โม สุดท้ายแล้วโมยังเชื่อไหมว่าพี่เราเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือว่าถูกทำให้เป็นอุบัติเหตุ
โห คำถามนี้เลยเหรอ
เขาเขาเขา
ความเชื่อของเราไง
เออ ตามความรู้สึกของเราที่เรามีหลักฐานในมือตามที่สามเดือนที่ตลอดมาเนี่ย
หนูก็ไปทดลองอะเนาะ
ที่เอาหุ่นมาบอก
ก็ ที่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 ลงภาพไปอะเหรอเหรอคะ
อ่า
ก็ที่แม่ลงภาพไปก็ ก็วาดกันเองจริงๆค่ะ ตามที่เขาบอก ตามที่แม่บอกเลย วาดกันเองจริงๆ แล้วก็ทดลองกันเอง ไปลองโดย โดยที่เราก็ไม่ได้เอาเรือลงแม่น้ำหรืออะไรนะ เราก็ไปลองในพื้นโทษไอ้ขั้นพื้นฐานเบื้องต้นกันก่อน ว่าอ่ะมันพอจะเป็นแบบนี้นะ มันพอจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ ตามเอกสารที่ผู้ใหญ่ให้เรามาเท่านั้นเอง
อืม
สรุปแล้วคือ
ค่ะก็คือถ้าพูดไปมันก็เป็น เป็นผลต่อข้างในอ่ะคุณพี่
อืม
เพราะฉะนั้นแบบหนูว่าหนูเลี่ยงการมีคดีติดตัวดีกว่า
เออ แสดงว่าณวันนี้เอกสารที่เราทำมาสามารถยื่นให้อัยการได้ถ้าคดีส่งถึงอัยการแล้ว
ก็ค่ะ หนูก็พยายามถาม
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ จริงๆอ่ะ จริงๆหนูก็หนูพยายามโทรหาพี่เขาอยู่ว่าสามารถบอกได้ไหมว่าคุยกับพี่เขา แต่ก็ยังไม่รับสาย เดี๋ยวเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูค่อย
คืบหน้าค่อยบอกอ่า
ค่อยอัปเดต
อืม
ให้ ให้ถ้าเกิด
ความคืบหน้า
หนูใช่ค่ะ เพราะว่าก็ยอมรับว่าก็มี ก็ ก็มีสายโทรมาบ้างที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะ แต่ก็ ก็ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้จะพูดชื่อไป ไปรบกวนอะไรเขาอะไร
ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ที่เราเสียไปเราอึดอัดหรือว่านอยไหมหรือว่ายังไงบ้างเพราะว่ามันบวกก็มีแต่ลบก็มาก
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจและยอมรับความจริงได้ หนู หนูมีความเข้าใจมากพอสำหรับชาวโซเชียลค่ะ ไม่เป็นไร
โอเคขอบคุณครับโม
ขอบคุณค่ะ
insert ลูก insert insert โม insert ก่อน